สวัสดีค่ะ วันนี้จอสอจีซีทีวีนะคะ ก็จะมาอัปเดต รอบโหวตชุดว่ายน้ำนะคะ ก็คือเราก็ได้ผู้ชนะมาแล้วค่ะทั้งหมด 5 สาวงามด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. ประเทศเวียดนามนะคะ 2. ประเทศคัมโบเดีย มิสแกรนด์อินโดนีเซีย 4. มิสแกรนด์กัวเตมาลา 5. มิสแกรนด์ฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ มารีวิวกันเป็นรายบุคคลเลยนะคะว่า ทั้ง 5 คนเนี้ย มีจุดเด่นจุดด้อย จุดแข็ง อย่างไรนะคะ ซึ่ง เริ่มเลยกับมิสแกรนด์เวียดนาม มิสแกรนด์เวียดนามเป็นสาวที่หน้าตาถือว่าหน้าตาสดสวยน่ารักนะคะ แล้วก็ ก่อนที่น้องจะมาประกวดนะคะ น้องก็ได้ไปเข้าคลาส เรียนภาษาไทยนะคะ แล้วน้องก็ สามารถพูดไทยได้นิดหน่อยนะคะ น้องก็ เป็นคน enjoy เป็นคน entertain เจอกล้องไม่อายกล้องนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของน้องมิสแกรนด์เวียดนาม ถือว่าเป็นคนที่น่าสนใจมากเลยค่ะ Top 20 ไม่น่าพลาด สามารถที่จะยืนอยู่ใน Top 20 ได้เลยคนนี้นะคะ ไม่หลุดโผค่ะ สำหรับมิสแกรนด์เวียดนามนะคะ คนต่อไปคือ มิสแกรนด์ คัมโบเดียนะคะคนนี้ก็เป็น สาวน้อยคนหนึ่งนะคะ ที่หน้าตาสะสวยมาก หุ่นดีสูงนะคะ LS เลยนะคะ สำหรับคัมโบเดียนี่ก็ น้องอาจจะมีข้อเสียนิดนึงคือน้องอาจจะมีความ เขินอายเวลามีไมค์ให้สัมภาษณ์นะคะเวลากองแม่นะคะ คือพิธีกรภาคสนามอย่างน้องแชมป์แล้วก็ ฮันเลนะคะเวลาสัมภาษณ์น้องก็ แอบจะเขินอายนิดนึง อาจจะเป็นความ เหมือนลักษณะแบบ Asian style นะคะ ที่แบบว่า มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีความเขินอาย น้องโสธิดาโพคิมเต็งนี่นะคะ ก็ น้องก็ถือว่าน้องเต็งโผมาตั้งแต่บ้านเลย หลังจากที่น้องมงที่บ้านนะคะ มงที่คัมบูเดียนะคะ น้องก็เริ่ม เอาเป็นว่าแฟนๆชาวไทย แฟนๆชาว โลกหรือชาวมิสแกรนด์เอง ก็จับตามองน้องคนนี้มากนะคะ ก่อนที่จะเข้ากอง พอน้องเข้ากองมาปุ๊บ นะคะ ก็ ก็เป็นคนจอยในกิจกรรมนะคะ Stage Performance ดีนะคะ ในรอบชุดว่ายน้ำก็เดินดี นะคะ แต่เวลา ออกไมค์เจอไมค์ ออกเจอกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สัมภาษณ์น้องอาจจะมีความเขินอายนิดนึง อันนี้คือ อาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะ ถ้าปรับตัวได้ให้ปรับนะคะ อยากให้แบบว่า เจอไมค์เจอกล้อง คือพุ่งใส่เต็มที่เลยทำให้เต็มที่พูดไปเลย พูดที่จะชาญกว่านี้นะคะ คิดว่า Top 20 สำหรับน้อง โสธิดาโพคิมเต็ง ก็ deserve Top 20 ค่ะ แล้วคนต่อไปก็คือ น้อง โซเฟียโรกันอินโดนีเซีย น้องคนนี้นะคะเป็นเด็กน้อยเนาะอายุ 19 ปี She is only 19 years old is very young นะคะ แต่ความคิดความอ่านของน้องคือดูเป็นผู้ใหญ่ เวลาน้องให้คำสัมภาษณ์อะไรเงี้ย ก็ถือว่า มีความคิดเป็นผู้ใหญ่พอสมควรนะคะ อาจเข้ากองไปอาจจะมีเหนื่อยบ้าง อาจจะมีเข้ากองแรกๆดูเหมือนจะเหนื่อยแล้วก็ถือว่าเงียบอยู่สำหรับน้องนะคะ แต่ด้วยความที่แบบ background ของน้องนะคะ ก็คือ กองทัพอินโดนีเซียเนี่ยก็หมายถึงว่าแฟนคลับน้องๆนะคะ ที่อยู่อินโดนีเซียก็หมายถึงว่า พยายามหนุนให้น้องแบบโหวตให้น้อง คือเชียร์ให้น้อง อันนี้คือกองเชียร์ดีแล้วนะคะ นางงามก็ต้อง active ตัวเอง แล้วก็ทำตัวเองให้เป็นที่น่าสนใจและน่ามองนะคะ อาจจะมีบางวันนะคะ น้องก็จะดูเหนื่อยนะคะ แต่ด้วยความสวยของน้องเนี่ย ก็น้อง deserve top 20 ค่ะ สำหรับคนต่อไปคือ Miss Grand กัวเตมาลา คนนี้ก็เป็นที่น่าจับมองหนึ่งหุ่นสวยเลย สูงสง่า เวลาน้องพูดนะคะ น้องกัวเตมาลาพูดน้องจะเป็นแบบ เป็นแนวเชิงวิชาการ ถามตอบอะไรก็จะดูแบบมีหลักการมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีหลักการพูดจา น้ำเสียงที่ไพเราะมาก พูดแล้วก็ นึกถึงถ้าน้องเข้าห้องดำให้สัมภาษณ์กับพวก กรรมการ บอสนวัตหรือว่ากับคุณ เทเรซา Vice President นะคะ ก็นึกถึงภาพได้เลยว่าน้องต้องพูดแบบ แนวเชิงวิชาการเนาะบลุบลุบลุบอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็สาวคนนี้โกเตมาลาก็ she deserve top 20 เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเรามาดูคนสุดท้าย อันนี้ก็พลังโหวตของ สาวพันเกาะของเรานะคะ ก็คือ Miss Grand Philippines สแมนตานี้คือหน้าตา her face is so exotic เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กเล็กพริกขี้หนู คิดว่าน้องก็คงทำดีดีแล้ว แล้วเวลานาง สังเกตได้ทุกกิจกรรม Miss Grand ฟิลิปปินส์นี่คือ joy มาก เวลาให้สัมภาษณ์ สื่อหรือว่าสัมภาษณ์ ของไลฟ์ในกองนะคะกับ ฮันเลกับคุณแชมป์อะไรเงี้ยน้องก็เป็นคนที่พูดแล้วน้ำเสียงไพเราะ พูดแล้วมีความรู้ มีความคิดเล่นเป็นบางโอกาส มีความ พูด เชิงหลักการ บ้างในบางเวลาอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือก็น่า สนใจคนหนึ่งนะคะ ถึงน้องจะตัวเล็กนะคะ จากเท่าที่ดู swimsuit competition ที่ผ่านไปนะคะ น้องก็ถือว่าการเดินอะไรเนี่ยสำหรับคนตัวเล็กมันก็จะเป็นบุคลิกอย่างนั้น แต่สำหรับคนตัวเล็กแล้วก็ถือว่าน้อง ทำออกมาได้ดี เช่นเดียวกันก็ congratulation นะคะ for Miss Grand ทั้ง 5 คนนะคะ เอาเป็นว่า เราพูดถึงน้องกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็คืออัปเดตให้รู้กันว่า ทั้ง 5 คนนี้คือได้ชนะโหวตไปเรียบร้อย แล้วก็เป็นประเทศที่ เอาจริง ๆ ก็เป็นประเทศที่โหวตกันหนักมาก แข่งกันดุเดือดมากสำหรับ Cambodia นะคะ เวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่แบบ โอ้โหโหวตกันนะและ ที่ประหลาดใจก็คือกัวเตมาลา แฟนคลับกัวเตมาลาก็เยอะ ลาตินก็ต้องให้เขาเนาะอันนี้ก็ ยินดีด้วยยินดีกับตัวกัวเตมาลาด้วยนะคะ ที่มายืน ไม่ถือว่ายืนงงในดงเอเชียนะคะ ถือว่า ยืนสวยๆในดงเอเชียได้เลยสำหรับกัวเตมาลานะคะ แล้วพรุ่งนี้ อย่าลืมกันนะคะสำหรับแฟนๆ พรุ่งนี้เป็นวัน รอบ National Costume นะคะ ต้องจับตาดูว่าประเทศไหนน่าสนใจแล้วพรุ่งนี้จอสอจะมา recap react กันอีกที นะคะ Hello all around the world, all fans around the world. Don't forget tomorrow is the day of national costume competition. Don't forget to watching. Okay, see you tomorrow. Bye. Ah, don't forget to subscribe and like. Thank you. ขอบคุณค่ะ